สมัยที่โชกุนอาชิคางะกำลังเรืองอำนาจนั้น มีศาลเจ้าชื่อองาวจิเมียวจิน อยู่ในแคว้นอิเซะตอนใต้ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากจนพังทลายลงมา เจ้าผู้ครองแคว้นคือขุนนางคิตะฮาตาเกะ ต้องทุ่มเงินทองในการสู้รบและใช้จ่ายเพื่อการอื่นๆ จึงไม่สามารถหาเงินมาบูรณะศาลเจ้าแห่งนี้ได้ หลวงพ่อมัตสึมุระเฮียวโงะซึ่งเป็นนักบวชนิกายชินโต จึงเดินทางไปเกียวโตเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าผู้ครองแคว้นที่ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่ง คือขุนนางโฮโซคาวะ ผู้สนิทสนมกับท่านโชกุน ขุนนางโฮโซคาวะต้อนรับหลวงพ่อด้วยความเต็มใจ และสัญญาจะพูดกับท่านโชกุนถึงเรื่องการซ่อมแซมบูรณะศาลเจ้า แต่ขุนนางโฮโซคาวะเสริมว่า เรื่องนี้จะรีบร้อนไม่ได้ เพราะต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูสถานที่ และต้องผ่านการพิจารณาตามขั้นตอน ก่อนที่จะตกลงให้งบประมาณสำหรับซ่อมศาลเจ้า ขุนนางแนะนำให้หลวงพ่อพักอยู่ในเมืองหลวง ระหว่างที่ยังดำเนินการของงบประมาณ หลวงพ่อจึงเช่าบ้านหลังหนึ่งเป็นที่พักชั่วคราว บ้านหลังนี้อยู่ในย่านเคียวงกคุ แม้ว่าบ้านหลังนี้จะใหญ่โตและสวยงาม แต่เป็นบ้านร้างมานาน และกล่าวกันว่า ใครมาอยู่ในบ้านนี้จะโชคร้ายทุกคน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของตัวบ้านมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง คนที่เคยมาพักอยู่ในบ้านนี้จมน้ำในบ่อแห่งนี้ตายไปหลายคน โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุ แต่หลวงพ่อมัตสึมุระเป็นพระจึงไม่รู้สึกกลัวภูตผีปีศาจและอยู่ในบ้านนี้ได้อย่างสบาย ฤดูร้อนปีนั้นแล้งจัดในปริมณฑลของแคว้นทั้งห้าไม่มีฝนตกเลย แม่น้ำแห้งขอด บ่อไม่มีน้ำ ในเมืองหลวงเองก็ขาดแคลนน้ำ แต่บ่อบริเวณบ้านที่หลวงพ่อพักอยู่กลับมีน้ำปริ่ม เป็นน้ำที่เย็นและใส เจือสีฟ้าอ่อนๆ ราวกับซึมขึ้นมาจากบ่อน้ำพุ ผู้คนพากันมาขอแบ่งปันน้ำใช้จากบ่อของหลวงพ่อกันอย่างเนืองแน่น คนเหล่านี้มาจากทุกหนทุกแห่งในเมืองหลวง หลวงพ่อก็อนุญาตให้ตักน้ำไปได้เท่าที่ต้องการ แต่ไม่ว่าจะตักน้ำขึ้นมาจากบ่อมากสักเท่าใด น้ำก็ไม่แห้งเหือด เช้าวันหนึ่ง มีคนพบศพสาวใช้ของเพื่อนบ้านใกล้เคียงอยู่ในบ่อน้ำ หลวงพ่อซึ่งเคยได้ยินเรื่องไม่เป็นมงคลเกี่ยวกับบ่อน้ำแห่งนี้มาก่อน จึงสงสัยว่าจะมีภยันอันตรายที่มองไม่เห็นเกิดขึ้นเป็นแน่ หลวงพ่อไปสำรวจดูบริเวณรอบๆบ่อน้ำพลางคิดว่าจะหาทางสร้างรั้วล้อมรอบบ่อนี้เสีย ขณะที่กำลังยืนเพลินอยู่นั่นเอง หลวงพ่อก็ต้องสะดุ้งเฮือก เพราะเห็นน้ำในบ่อกระเพื่อมราวกับมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในน้ำ หลวงพ่อรอดูจนน้ำสงบนิ่งตามเดิม ก็ปรากฏเงาของหญิงสาวบนผิวน้ำอย่างชัดเจน คะเนอายุประมาณ 19-20 ปีกำลังทาปากด้วยชาด ตอนแรกหลวงพ่อมองเห็นใบหน้าของหญิงสาวไม่ชัดเจนเพราะนางหันหลังให้แต่ในไม่ช้านางก็หันมายิ้มกับหลวงพ่อ ทันทีที่หลวงพ่อเห็นรอยยิ้มนั้นหัวใจก็แทบจะหยุดเต้นรู้สึกมึนงงคล้ายเมาเหล้ามองไม่เห็นสิ่งอื่นใดเลยนอกจากใบหน้ายิ้มแย้มของหญิงสาวซึ่งสวยงามราวกับแสงจันทร์ขาวผ่อง งามมากขึ้นทุกขณะจิต และดึงดูดหลวงพ่อให้ตามนางลงไปในบ่อลึกสู่ความมืดสีดำที่ลึกล้ำลึกลงไปทุกที หลวงพ่อรวบรวมสติไว้มั่นฝืนตัวไว้และหลับตาลง เมื่อหลวงพ่อลืมตาขึ้นอีกครั้งใบหน้านั้นก็อันตรธานไปแล้ว ความสว่างกลับคืนมาอีกครั้งหลวงพ่อรู้สึกตัวว่ากำลังชะโงกอยู่ที่ขอบบ่ออย่างหมิ่นเหม่ ถ้าหลวงพ่อยอมปล่อยให้ตัวเองมึนงงต่อไปอีกนิดเดียว ยอมให้ถูกผีสะกดจิตอีกชั่วครู่ ย่อมหมายความว่าหลวงพ่อจะไม่มีวันได้เห็นดวงตะวันอีกต่อไป หลวงพ่อเดินกลับบ้านพักเรียกคนในบ้านมาสั่งว่าไม่ให้เข้าใกล้บ่อน้ำไม่ว่ากรณีใดๆและห้ามคนตักน้ำในบ่อนั้นอีกเป็นอันขาด วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อให้คนมาสร้างรั้วที่แข็งแรงมากล้อมรอบบ่อน้ำไว้ ประมาณ1 สัปดาห์ต่อมาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบและฟ้าผ่าอย่างน่ากลัวสืบเนื่องจากฝนไม่ตกมานานเสียงฟ้าคะนองสนั่นจนเมืองทั้งเมืองสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว ฝนตกหนักเหมือนฟ้ารั่วติดต่อกัน3 วัน 3 คืน มีฟ้าผ่าและฟ้าร้องตลอดเวลา น้ำในแม่น้ำคาโมงาวะเอ่อท้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สายน้ำเชี่ยวไหลพัดพาสะพานหลายแห่งพังพินาศ ในตอนกลางคืนของคืนที่3ซึ่งพายุโหมกระหน่ำ มีเสียงเคาะประตูที่บ้านพักของหลวงพ่อ และเสียงผู้หญิงอ้อนวอนขอเข้าไปในบ้าน หลวงพ่อนึกถึงประสบการณ์จากบ่อน้ำจึงบอกคนใช้ไม่ให้เปิดประตูและเดินไปถามที่ประตูว่า นั่นใคร
ขออภัยเถิดค่ะ ดิฉันเอง ยาโยอิ ดิฉันมีเรื่องสำคัญจะมาเรียนหลวงพ่อมัตสึมุระ กรุณาเปิดประตูด้วยค่ะ
เสียงผู้หญิงตอบ หลวงพ่อแง้มประตูอย่างระมัดระวัง ใบหน้าของหญิงสาวที่ปรากฏนอกประตูบ้านนั้นคือใบหน้าเดียวกันกับที่หลวงพ่อได้เห็นในบ่อน้ำ แต่เวลานี้มิได้ยิ้มแย้ม ทว่าสีหน้าเศร้ายิ่งนัก โยมเข้ามาในนี้ไม่ได้ โยมไม่ใช่คนธรรมดา เป็นปีศาจที่สิงอยู่ในบ่อน้ำ ทำไมนะ ทำไมโยมจึงพยายามมาหลอกหลอนล่อลวงคน และเอาชีวิตเขาไป หลวงพ่อถาม เสียงของปีศาจที่สิงอยู่ในบ่อน้ำตอบอย่างอ่อนหวานไพเราะราวกับเสียงไข่มุกกระทบกันดังกังวานใส
เรื่องนี้แหละค่ะที่ดิฉันอยากเล่าให้ท่านฟัง ดิฉันไม่ได้ปรารถนาจะทำร้ายใครเลยจริงๆ มีมังกรร้ายอาศัยอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้มาตั้งแต่ครั้งโบราณ มังกรมีฤทธิ์ทำให้น้ำเต็มบ่ออยู่ตลอดเวลา ดิฉันเคยจมน้ำตายในบ่อนี้ นานมากแล้ว จึงตกเป็นข้าของมังกร ดิฉันต้องทำหน้าที่ล่อลวงคนให้จมน้ำตาย เพื่อที่มังกรจะได้ดูดเลือดคนเหล่านั้น แต่เวลานี้เทพเจ้าในสวงสวรรค์ได้ทรงมีบัญชาให้มังกรย้ายไปอยู่ในทะเลสาบโทริโนอิเกะ ในแคว้นชินชู และเป็นพระประสงค์ของเทพเจ้าที่จะไม่ให้มังกรกลับมาอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้อีกต่อไป ดิฉันจึงขึ้นมาจากบ่อได้ และอยากจะมาขอความกรุณาหลวงพ่อ โปรดช่วยดิฉันด้วย เพราะตั้งแต่มังกรไปอยู่ที่อื่นแล้ว น้ำในบ่อก็แห้งขอดเหลือแค่ติดก้นบ่อ ขอให้หลวงพ่อโปรดส่งคนลงไปงมหาศพของดิฉัน ขอความกรุณาหลวงพ่อนำศพดิฉันขึ้นมาจากบ่อ ดิฉันสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณของหลวงพ่อ
เมื่อกล่าวจบแล้วร่างของหญิงสาวก็หายวับไปกับความมืดในยามราตรี พายุร้ายผ่านพ้นไปก่อนรุ่งอรุณ ดวงตะวันฉายแสงสว่างท้องฟ้าเป็นสีครามสดใสปราศจากเมฆหมอก หลวงพ่อมัตสึมุระตามตัวพวกคนงานให้มาช่วยกันค้นหาศพที่ก้นบ่อ ทุกคนเริ่มงานกันตั้งแต่เช้ามืดต่างก็รู้สึกแปลกใจที่เห็นน้ำในบ่อแห้งเกือบสนิท สามารถค้นหาได้ง่ายมาก คนงานพบปิ่นปักผมแบบโบราณและกระจกรูปร่างแปลก แต่ไม่พบซากมนุษย์หรือสัตว์อื่นใดที่ก้นบ่อนั้น หลวงพ่อเกิดความคิดขึ้นว่ากระจกบานนี้น่าจะอธิบายถึงสาเหตุลี้ลับอย่างใดอย่างหนึ่งได้แน่ๆ เพราะกระจกเป็นสิ่งพิสดารอย่างหนึ่ง คือจะมีวิญญาณสิงสู่อยู่และมักจะเป็นวิญญาณของผู้หญิง กระจกบานนี้เก่าคร่ำคร่าสนิมเกาะเครอะไปหมด แต่เมื่อหลวงพ่อสั่งให้ลูกศิษย์นำไปขัดถูทำความสะอาดแล้ว ก็ปรากฏว่าเป็นกระจกที่มีค่าหายากมาก ทำขึ้นโดยช่างที่มีฝีมือเลิศ ด้านหลังของกระจกสลักสลาเป็นลวดลายสวยงาม ทั้งยังมีรอยจารึกตัวอักษรหลายตัว อักษรบางตัวลบเลือนจนอ่านไม่ออก แต่ส่วนที่จารึกวันที่ยังพอจะอ่านได้ความว่า เดือนที่3วันที่3คำว่าวันที่3ในสมัยโบราณหมายถึงเดือนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ตรงกับคำว่า ยาโยอิ วันที่3เดือนที่3เป็นวันฉลองเทศกาลเด็กผู้หญิง หลวงพ่อจำได้ว่านางปีศาจที่สิงในบ่อน้ำบอกว่านางชื่อยาโยอิ จึงน่าจะหมายความว่าปีศาจที่มาเยือนท่านนั้นก็คือวิญญาณของกระจกบานนี้นั่นเอง หลวงพ่อจึงต้องการจะปฏิบัติต่อกระจกบานนี้เช่นเดียวกับที่ท่านปฏิบัติต่อดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วทั้งหลาย เริ่มด้วยการขัดถูกระจกจนเป็นเงางาม ชุบเงินให้ใหม่ขึ้น ทำกล่องใบงามด้วยไม้ราคาแพงสำหรับเก็บกระจก และจัดห้องพิเศษภายในบ้านที่ท่านพักอยู่เพื่อเก็บกระจกโดยเฉพาะ ตอนเย็นวันเดียวกันกับที่หลวงพ่อนำกระจกไปวางในห้องด้วยความคารวะนั่นเอง ยาโยอิก็ปรากฏกายขึ้นต่อหน้าท่าน ขณะนั้นหลวงพ่อกำลังนั่งอยู่ตามลำพังในห้องทำงาน นางดูสวยกว่าเดิม เป็นความสวยงามที่อ่อนโยนราวกับแสงจันทร์ในฤดูคิมหัน ซึ่งสาดส่องผ่านกลุ่มเมฆขาวสะอาด หญิงสาวก้มลงคารวะหลวงพ่อ แล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงไพเราะราวกับระฆังเงินว่า
ดิฉันมาขอบคุณหลวงพ่อที่ได้กรุณาช่วยดิฉันให้พ้นทุกข์และพ้นจากความอ้างว้าง ดิฉันคือดวงวิญญาณในกระจกตามที่ท่านคิดนั่นแหละค่ะ ดิฉันถูกนำมาที่นี่จากเมืองคุดาระ ในสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิไซเม และดิฉันก็ได้อยู่ในวังจนถึงสมัยของจักรพรรดิซางะ ซึ่งพระราชทานดิฉันให้แก่พระสนมเอคาโม ซึ่งเป็นพระญาติและประทับในพระราชวังด้วยกัน ดิฉันกลายเป็นมรดกสืบต่อกันมาในตระกูลฟูจิวาระ จนกระทั่งถึงสมัยโฮเงน จึงตกลงไปในบ่อน้ำและถูกลืมไปตลอดระยะเวลาแห่งมหาสงคราม ระหว่างตระกูลไทระและตระกูลมินาโมโตะ ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้เป็นมังกรร้าย ซึ่งเคยอยู่ในทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ทะเลสาบนี้ครั้งหนึ่งเคยกว้างใหญ่ไพศาลเกือบทั่วบริเวณเมืองหลวงในปัจจุบัน เมื่อทางการสั่งให้ถมทะเลสาบเพื่อสร้างเมือง มังกรก็เลยเข้ามาอยู่ในบ่อน้ำ เมื่อดิฉันตกลงไปในบ่อน้ำ ดิฉันต้องกลายเป็นข้าช่วงใช้ของมังกร และทำหน้าที่ล่อลวงคนจำนวนมากให้ไปถึงที่ตาย แต่บัดนี้เทพเจ้าได้ขับไล่มังกรออกไปจากที่นี่แล้วชั่วกาลนาน ดิฉันจึงขอความกรุณาหลวงพ่ออีกครั้ง ขอให้หลวงพ่อโปรดนำดิฉันไปมอบแก่ท่านโชกุนโยชิมาซา ซึ่งเป็นทายาทของวงตระกูลที่เคยเป็นเจ้านายของดิฉัน ขอให้หลวงพ่อช่วยดิฉันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วดิฉันจะนำโชคมหาศาลมาให้หลวงพ่อ แต่ดิฉันขอเตือนหลวงพ่อถึงอันตรายอย่างหนึ่ง คือขอให้หลวงพ่อออกไปจากบ้านนี้ในวันพรุ่งนี้ เพราะบ้านนี้จะถูกทำลายสิ้น
หญิงสาวกล่าวเตือนคำสุดท้ายแล้วก็หายวับไป หลวงพ่อสั่งให้คนในบ้านเก็บข้าวของสัมภาระทุกอย่างแล้วรีบเดินทางไปอยู่ยังอีกจังหวัดหนึ่งในวันรุ่งขึ้น ทันทีที่หลวงพ่อกับผู้ติดตามออกไปพ้นบ้าน ก็เกิดพายุหนักกว่าครั้งก่อน เกิดน้ำท่วมพัดพาบ้านที่หลวงพ่อเคยพำนักลอยหายไป หลังจากนั้นนานนัก หลวงพ่อก็ได้รับความช่วยเหลือจากขุนนางโฮโซคาวะ ให้เข้าพบท่านโชกุนโยชิมาซาตามที่ต้องการ หลวงพ่อจึงได้มอบกระจกโบราณแก่ท่านโชกุน และเล่าเรื่องมหัศจรรย์ให้ทราบ ท่านโชกุนพอใจในของกำนัลประหลาดนี้ยิ่งนัก จึงได้มอบของขวัญราคาแพงแก่หลวงพ่อ และยังอนุมัติงบประมาณสำหรับบูรณะศาลเจ้าองงาวจิอย่างพอเพียง เป็นจริงดังคำมั่นสัญญาของนางในกระจก